เอง
อ๋อ
แม่นาง
ว่าไงจ๊ะ
ข้าพเจ้าเนี่ยอยู่ในแผ่นดินนี้มาตั้งแต่เล็กจนเติบใหญ่ เราไม่เคยพบเห็นใคร หน้าตาสาสวยเท่าแม่นางมาก่อนเลย แปลกมากเลยนะ
นี่ เธอจะเคยเห็นฉันได้ยังไงล่ะจ๊ะก็ฉันเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาอยู่ในแผ่นดินนี้ได้เพียงแค่2 วันเองจ้ะ
ของเราใช่ไหม
เดี๋ยวเช็คก่อน
ใช่ ของเราแหละ
เธอ
ของเราเอง
นี่มันคุ้นๆนะแบงค์500เราหาย เฮ้ยเธอยังมีอยู่เลยเนี่ย
รถทะเบียนคนละครังสเสือ 9873 นะครับช่วยขยับรถท่านด้วยนะครับ
เอาแล้วไม่คืนนะ
9873
ใช่เหรอ
ใช่ ขอบคุณนะคะ
เธอเพิ่งเข้ามาอยู่ในแผ่นดินนี้ ได้แค่2 วันเองเหรอ
ใช่แล้วจ้า
<laughs> แสดงว่าแผ่นดินนี้เนี่ยมันคงจะน่าเที่ยวน่าอยู่ใช่หรือเปล่าม่านมานาเลไม่ว่าใครที่ได้มาเที่ยว ก็ต่างชอบต่างหลงรักม่านมานาเลกันทั้งนั้นเราพูดถูกไหม
นี่เธอรู้ไหม ว่าถ้าฉันเป็นคนแผ่นดินนี้นะ วันไหน ที่ฉันได้ลืมตาอ้าปากมามองดูโลกได้ ฉันจะรีบออกจากแผ่นดินนี้ทันทีเลย
อ้าวทำไมเล่าแผ่นดินนี้เนี่ยมันไม่น่าเที่ยวน่าอยู่ตรงไหน บอกเราได้หรือเปล่า
ก็เธอว่าไหมล่ะ คนแผ่นดินนี้นะ เขาเป็นคนแบบไหนก็ไม่รู้ เวลานึกรัก ก็สั่งให้คนไปรับ แต่พอเวลานึกเกลียดนึกโกรธขึ้นมา ก็สั่งให้คนไปฆ่า เห็นชีวิตคนเป็นผักเป็นปลาเป็นแบบนี้แล้วเธอจะไม่ฉันโมโหได้ยังไงเธอน่ะรู้สึกยังไงบ้าง ฮะ
จริงเหรอ
ก็ใช่นะสิ
ม่านมานาเล มีคนแบบนี้อยู่ด้วยเหรอทำไมเราไม่รู้มาก่อนเลย ไม่ได้ ถ้ามันทำแบบนี้นะแสดงว่ามันต้องเป็นใหญ่เป็นโตแน่ๆจำชื่อมันได้หรือเปล่ามันชื่อว่าอะไร
ใช่มันเป็นใหญ่เป็นโต
เดี๋ยวเราจะไปจัดการมันเดี๋ยวนี้เลย
มันน่ะเหรอมันชื่อ
รู้ชื่อมันไหม
มันชื่ออะไรวะ มันชื่อ ไป ไปไป มามา มามาไปไปเนี่ยแหละ มันชื่ออะไรก็ไม่รู้อ่ะฉันจำไม่ได้
ไปไปมามา
ใช่
มามาไปไป
ใช่
จะไปก็ไม่ไปจะมาก็ไม่มา
นั่นเลยสิ
คนอะไร ชื่อแปลก
แต่ว่าเธอต้องจำเอาไว้อย่างหนึ่งนะเธอเนี่ยอย่าไปยุ่งกับมันเด็ดขาดเลยนะเพราะว่ามันเนี่ยนะมันอ่ะเป็นคนชั่วแล้วก็เป็นคนเลวมากๆด้วย
ทำไมอ่ะ มังสุมา มังสุมา
ชื่ออะไรนะ
จะใช่หรือเปล่านี่
ฮะ
ใช่มังสุมาหรือเปล่า
โอ๊ยใช่ ไอ้มังสุมาใช่ไอ้มังสุมาเฮ้ยไอ้ชั่ว ไอ้เลวโอ้โหมันเลวมากเลยเธอมันทำได้ไงก็ไม่รู้
ทำไมอ่ะ
ฮะ
นี่ มังสุมาเหรอ
ใช่มังสุมา
นี่ฉันจะบอกให้นะถ้าหากว่าเป็นมังสุมานะจริงๆแล้วองค์มังสุมานะเขาใจดีมีเมตตานะถ้าหากว่าใครไม่ไปทำให้พระองค์ท่านโกรธ องค์มังสุมาเนี่ยเขาก็จะไม่โมโหร้าย อย่างที่เธอกำลังเข้าใจอยู่ตอนนี้น่ะ
เธอฉันว่าเธอกำลังเข้าใจอะไรผิดบางอย่างหรือเปล่า
ฉันน่าเข้าใจผิด
ใช่นะสิ เธอน่ะไม่รู้อะไรหรอกฉันจะบอกให้นะว่าไอ้มังสุมาเนี่ย <laughs> มังสุมา มันเป็นเพื่อนเก่าฉันมาก่อน
อ๋อเหรอ
ฉันรู้จักมันดีฉันเรียนห้องเดียวกับมันเมื่อก่อนมันก็ฟันเหยินเหมือนกับฉันนี่แหละฉันแค่ไม่อยากจะพูด
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
เออ
อืม
แล้วก็มันน่ะนะ
แล้วก็ชอบให้คนอื่นทำการบ้านให้เหมือนกันเลย
จริงเหรอแต่ฉันก็ไม่ใช่คนแบบนั้นนะ
เธออย่ามาเถียงฉันเลยฉันรู้ดี
รู้ได้ยังไง
ก็ฉันน่ะมังสุมา
โถก็มัง
นี่ไงไอ้มาเองเลย
ไปไม่ทันเลย มา
กางเกงจะหลุด
มังสุมา มังสุมา
ยังไงฮะ เป็นเพื่อนกันเหรอเนี่ยไม่เห็นรู้มาก่อนเลย
เป็นเพื่อนกัน
ไหนคุยกันให้รู้เรื่องหน่อยสิ เอาอะไรมาพูดเนี่ยฮะ
มา ถ้า มาแล้วฉัน
ว่ายังไง แต่มาสุมาเนี่ยนะ เลวขนาดนั้นเลย อ้าว
หรือว่าเป็นมังสุ